เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ Set 50 Index Future ยังมีแนวโน้มที่จะ ปรับตัวขึ้นได้ต่อหลังจากที่เมื่อวันจันทร์เนี่ยปิดทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 16 ปีครั้งผ่านระดับ High ก่อนหน้าที่ 855 จุดขึ้นมาได้ พร้อมกับในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคก็ได้รับแรงหนุนจาก indicator ทุกตัวที่ให้ค่าสัญญาณบวก โดยทั้งนี้ก็ในฝั่งของ Set 50 เองก็ยังได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาซื้อในหุ้น ต่อเนื่อง 2 วัน แม้ว่าจะเริ่มขายสุทธิเล็กน้อยในส่วนของ Set 50 Future แต่เขาก็มองว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อ แนวโน้มของการปรับขึ้นในรอบนี้ โดยถ้ามองในส่วนของสถานะคงค้างในส่วนของ Set 50 Index Future เองก็ ยังคงอยู่ในทิศทางของการปรับขึ้นต่อ ก็ยังสะท้อนภาพการสะสมของนักลงทุนต่างชาติในตัว Set 50 Index Future ขณะที่มองในส่วนของปัจจัยภายนอกเองก็ได้รับแรงหนุนจาก ในส่วนของการปรับขึ้นของตลาดต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐเอง แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาค โดยได้รับแรงหนุนจาก ตัวเลขเศรษฐกิจในภาคการผลิตของสหรัฐแล้วก็จีนที่ออกมาดีกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ โดยทั้งนี้ จะมีเพียงในส่วนของสัญญาณ Overbought ในกราฟราย 60 นาทีของ Set 50 Index Future แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของปัจจัยต่างๆจากภายนอกที่ยังคงต้อง ติดตามความคืบหน้าระหว่างสัปดาห์ ทำให้ในส่วนของ S50M12 เนี่ยมีความผันผวนบ้างระหว่างวัน แต่ก็ยังมองโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 870 ถึง 875 จุดสำหรับในส่วนของ S50M12 ดังนั้นเนี่ยยังเน้นเป็นการเก็งกำไรลอง S50M12 ต่อได้โดยตัดขาดทุน ต่ำกว่าระดับ 855 จุด ส่วน Set 50 Index Option ถ้ามองในส่วนของ Put Call Volume ที่ปรับตัวลดลง ต่อเนื่อง 2 วันมาอยู่ที่ระดับ 1.09 เท่า เช่นเดียวกับในส่วนของ Put Call Open Interest ที่ปรับตัวลดลงเช่นกันมาอยู่ที่ระดับ 1.29 เท่า และ Implied Volatility โดยรวมในฝั่งของ Call Option ถึงแม้ว่ายังอยู่ในระดับต่ำกว่า Put Option ต่อเนื่องเป็นวันที่ 17 แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า Put Option เพียงเล็กน้อย ดังนั้นสะท้อนภาพรวมตลาดที่มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ว่าความผันผวน ระหว่างวันก็ยังคงมีให้เห็น ดังนั้นยังสามารถคงสถานะ short put สัญญาเดือนมิถุนาที่ราคาใจสิทธิ์ 860 จุดต่อได้ ส่วน Single Stock Future แนะนำในส่วนของตัว ITD M12 หลังจากที่ เมื่อวานจันทร์ราคาปิดปรับตัวขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับ volume ที่เข้ามาหนาแน่น แต่ก็ยังได้ในส่วนของตัว Indicator ทุกตัวที่ให้ค่าสัญญาณบวกก็ยังสามารถถือสถานะ long ต่อเพื่อ ทำกำไรในช่วงที่ปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 3.92 ถึง 4.10 บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ 3.60 บาท ส่วนTrue M12 มองว่าราคาที่ปรับตัวลงปิด บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย MA 5 วัน พร้อมกับกราฟแท่งเทียนเป็นสีดำยาวเต็มแท่ง โดยมีในส่วนของ RSI ที่ให้ค่าสัญญาณลบ หลังจากมีข่าวในเรื่องของกสทช.ระบุว่าสัญญาณ 3G รูปแบบใหม่กับ True อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรการ มาตรา 46 ก็อาจจะมีแนวโน้มต้องแก้ไขสัญญาเร็วๆนี้ ก็อาจจะเข้ามาเป็นปัจจัยกดดันใน ช่วงนี้ แนะนำให้เข้าเปิดสถานะ short เก็งกำไร ตามแนวโน้มการพักตัว โดยทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่ายืนเหนือระดับ 3.80 บาท ส่วน Commodity Future มองวันนี้ น่าจะแกว่งตัวอยู่ในลักษณะไซด์เวย์ในกรอบ แคบๆ เนื่องจากถ้ามองในส่วนของตัว ราคาทองคำก็ ค่อนข้างทรงตัวเทียบจาก ช่วงปิดตลาดของตลาดฟิวเจอร์ของไทยเมื่อคืนวันจันทร์ถึงแม้ว่า ในช่วงที่เราปิดทำการไป จะเห็นราคาปรับตัวขึ้นไปเหนือระดับ 1,660 เหรียญ แต่ว่าในช่วงเช้านี้เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ 1,658.56 เหรียญต่อออนซ์ เช่นเดียวกับในส่วนของ Spot Silver ที่ ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ 30.85 เหรียญต่อออนซ์ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ค่อนข้างทรงตัวหลังจากที่ขึ้นไป test ระดับประมาณ 120 เหรียญต่อบาร์เรล ก็ลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 119.20 เหรียญต่อบาร์เรล ในช่วงเช้านี้ โดยถ้ามองในส่วนของ ราคาทองคำเองเนี่ยก็ได้รับแรงกดดันส่วนหนึ่งจากการปรับลดสถานะถือครองทองคำของกองทุน ETF ขนาดใหญ่อย่าง SPDR Gold Trust ที่มีการปรับลดการถือครองโลหะทองคำลง 2 วันติดต่อกัน 10.85 ตัน โดยในส่วนของการถือครองทองคำลดลงมาอยู่ที่ระดับ 1,274.09 ตัน ขณะที่มองในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในภาคการผลิตที่ออกมา ค่อนข้างสดใสก็อาจจะทำให้นักลงทุนลดคันในส่วนของคาดการณ์ที่เฟดจะออกมาดำเนินการ ใช้มาตรการ QE 3 ในช่วงสั้นๆ แต่ก็ยังมีหลายปัจจัยที่นักลงทุนยังต้องติดตามอยู่ในระหว่างสัปดาห์ ขณะที่ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่ ปรับตัวขึ้นในช่วง 2-3 วันนี้ ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของราคา commodity ทั้ง 3 ตัวอยู่บางส่วน ขณะที่ ปัจจัยที่ต้องติดตามระหว่างสัปดาห์นี้ก็ได้แก่ในส่วนของ การประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ในวันพรุ่งนี้ รวมถึงในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในคืนวันศุกร์ แล้วก็ การเลือกตั้งของกรีซแล้วก็ฝรั่งเศสในช่วงสุดสัปดาห์ ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ มองว่าส่วนหนึ่งอาจจะได้รับแรงหนุนจาก ตัวเลข ภาคการผลิตของจีนที่มีการรายงานออกมาเมื่อวานนี้เนี่ย สำหรับตัวเลขผู้จัดการดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อที่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 13 เดือนสำหรับตัวเลข ประจำเดือนเมษายนก็อาจจะช่วยหนุนราคาน้ำมัน ให้กลับมาปรับตัวขึ้นในช่วงนี้อยู่ แล้วก็ มองว่าในส่วนของผู้ที่ถือสถานะใน Brent Crude Oil Future โดยถือสถานะ Long BRK 12 ก็ยังสามารถคงสถานะลองต่อไปได้ถ้าหากว่ายังไม่หลุดระดับ 3,650 บาท สำหรับในส่วนของ Gold Future ยังแนะนำให้ถือสถานะลองใน GFM 12 แล้วก็ GF10M12 โดยป้องกันความเสี่ยง ด้วยการตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงมาที่ระดับ 24,200 บาท ส่วน Silver Future ยังคงแนะนำให้ถือสถานะลอง SVM 12 โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 950 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ